แล้วไปไหนกัน เฮ้ย ดู <laughs> จักก็วิ่งไปไหนละบัดนี้ นี่เขาอยู่ตรงนี้ ยังไม่มาเลย <laughs> นู่นเขาอยู่ตรงนู่น ไป ไป เร็ว แต่ไปตรงนั้นเอา เออ อะไรเงี้ย อะไรเงี้ย ไม่ได้แดกอะไร เดี๋ยวมันวิ่งอย่างเดียว น่ะ เขาวิ่งเข้าคอกสามรอบ เดี๋ยวเขายังไม่เอา ไปเลย อีหมูนี่ เวลาจะเข้าคอกกิน ที่ตัวเขาปล่อย ฮะ ไม่เที่ยวทำนี่ โอ้ย กระแทกกันเลย เฮ้ย มันกระแทกนมกันนะ อึกๆ เลย <laughs> กระแทก กระแทกเพื่ออะไรวะ คือว่า
ทำไม่เที่ยวหรอก
มันถึงเวลาเข้าคอกแล้วมันไม่กิน มันจะกินอะไรล่ะ รถกระแทกปะตะจุกเนี่ย เจ็บกันนั่นเนาะ
นั่นแล้ว บับ บับ
ไป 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 โอ้ย อยู่สูงๆ ด้วยฟักนี่ก็ได้เลย มองไม่เห็นเวลาเองมองหาน่ะ ไปแหละ เข้าคอกก่อน
ไป ไป
ตัวนั้นเหนื่อยแล้ว เห็นไหม วันนี้คือมาค่ำแท้ หมาตัวนั้นก็นอนคอยอยู่นั่นแหละ วัดคนน่ะไม่ได้ เขาซื้อของมาฝาก บัดหมานอนเฝ้าดีกันไหม ได้ของฝากสักที
ไป ไป พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่เด้อ เด้อ พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่เด้อ
วัดอย่างนี้กินดีจังสิ
เนี่ยเขาคอกแล้ว ไป ไป สู เขาคอกแล้ว ออกแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมากินใหม่
เอ้ย กินยาก็เป็นนี่ ตัวนี้หน่อย กินเป็นนะ เอาให้กินเป็น
ไป ไป
เด้อ หัดกินนะวันนี้ หัดกินนี่ นี่ เขี้ยวขาดไหมน่ะ ไป เข้าคอกแล้ว ไป ไอ้ตัวนั้นน่ะ แหกกลับขึ้นเลยน่ะ อีแบ้ คนลาวเขาเรียกแบ้ ประเดี๋ยวเรียกแพะ ตัวแบ้ ตัวแบ้ เอ้า บ่ตะเล่นมันอยู่เลย ไป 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 อี โอ้ กูเตะเท่านั้นดี มัน 6 โมงแล้วแก ไม่ใช่ของเล่นนั่นเนี่ย มันมืดแล้ว ไป 6 โมงแล้ว คอก เวลาเขาปล่อยกินนี่ไม่เฝ้ากินกัน วิ่งแห่แห่ เฮ้ย คอก แน่ แน่ ตะเลิดคอกไปไหนล่ะน่ะ อีห่าสองตัวนั่น เดี๋ยว เฮ้ย
มองไม่เห็นผลข่อยมันขึ้นนะ
โอ้ กินข้างในนู่น เออ ตัวนี้หน่อยงามดีเนาะ คือหมาน้อยแล้ว หมาน้อยออกใหม่ๆ เขาก็เอาไปเลี้ยงกัน เลี้ยงพอใหญ่แล้วมันกัน พอใหญ่แล้วทิ้งเป็นหมาจรจัด